ผอหมีมันได้กับอีอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแล้วมันเป็นยังไงคะมันสนุกเหรอคะ มันเป็นเนื้อเพลงก็จริงแต่ขึ้นชื่อว่าคนชื่ออุ้มที่มันเจ็บไหมคะมันจะไปโรงพักค่ะเพราะว่าหนูชื่ออุ้มแล้วก็บังเอิญว่าพ่อก็ชื่ออ้วนค่ะ
อ๋อ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ติ๊กต็อกที่ว่าลงที่ว่าผอหมีมันได้กับอีอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแล้วมันเป็นยังไงคะมันสนุกเหรอคะ
อ๋อมันเป็นเนื้อเพลงครับพี่เขาแต่งตามแบบตัวละครเขาสมมุติขึ้นมา
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นเนื้อมันใช่ค่ะมัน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 เป็นเนื้อเพลงก็จริงแต่ขึ้นชื่อว่าคนชื่ออุ้มที่มันเจ็บไหมคะ
อ๋อไม่เราก็ไม่ได้เจาะจงว่าอุ้มไหนอะครับพี่ไม่ได้เจาะจงว่าอุ้มไหนคือ
ที่จะเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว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 หนูจะไปโรงพักค่ะเพราะว่าหนูชื่ออุ้มแล้วก็บังเอิญว่าพ่อก็ชื่ออ้วนค่ะ
คนคน อ๋อ อ๋อหนูชื่ออุ้มแล้วตื่นแล้วหนูหนูอยู่ที่ไหนครับหนูอยู่ที่ไหน
เออแต่ว่าเนี่ย อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะแต่พอเราลงมาพอเราลงไป พอเราลงไปดูที่คนมันลงเนี่ยถามหน่อยว่าคนที่เป็นชื่อเนี่ยมันเจ็บไหมแต่มันยังไงมันสนุกเหรอ
อ๋อ ไม่เพราะคนรู้ว่ามันเป็นเนื้อเพลงครับพี่มันไม่ได้เป็นแต่งมาจากเรื่องจริงหรือชีวิตใคร
เนื้อเพลงแล้วทำไมถึงไม่เอาชื่อแม่ของคนอื่นลงล่ะแม่แม่เอาชื่ออุ้มด้วยไหม
อ๋อไม่ครับไม่ได้จำเป็นต้องใครชื่ออุ้มไอคนรอบตัวที่รู้จักชื่ออุ้มก็มีแต่ว่า
ไม่ใช่แต่ว่านี่มันลงชื่ออุ้มให้บังเอิญว่าพ่อก็ชื่ออ้วนค่ะ
อ๋อมันเป็นความบังเอิญครับพี่แต่ผมไม่ได้จะแต่งจากชีวิตพี่จริงครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าพี่คือใคร
แล้วมันมันยังไงอ่ะ เออแต่ว่าเห็นเห็นไม่ใช่เห็นว่าพิมพ์แล้วก็ให้ติดต่ออาจจะติดต่ออยู่นี่ไงคะ
เนี่ยครับติดต่อมาได้เลยพี่โทรมาได้เลยแต่ว่าผมไม่ได้
ติดต่ออะไรคะติดต่อด่าแม่ใครล่ะ
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้จักว่าพี่คือใครแล้วก็ไม่ได้แต่งจากชีวิตพี่มันเป็นเรื่องสมมุติ
เออสมมติสมมติแต่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะให้ด่าใครเราจะให้บอกชื่อใครที่มาลงกันสนุกสนานและมาเต้นว่าสองปีสามปีเนี่ยมันเป็นอะไร
แล้วมันเป็นอะไรพี่อะเป็นอะไรคนชื่ออุ้มไม่ได้มีแต่พี่อยู่ในประเทศคนชื่ออุ้มมันไม่ได้มีแต่พี่อยู่ในประเทศพี่อะเป็นอะไรแล้วถ้าสมมุติว่าเอาถ้าสมมุติก็ไปทำหนังถ้าไปทำหนังเหมือนนางเอกเหมือนในละครนะแล้วถ้าไปตรงกับชื่อพี่แล้วพี่ทำปือเหลาทีนี้
กันหาแดกแบบว่าเอาชื่อคนนู้นคนนี้มาลง
ไม่ได้หาแดงพี่ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นแต่ว่าเขาหมายถึงว่าชื่อเขาหมายถึงชื่อเอาสมมติตัวละครไปตาแจ้งความไปแจ้งความไปแจ้งความ
ชื่ออ้วนอ่ะ พูดเจ็บอ่ะ
แล้วเจ็บแล้วมึงเป็นเหมือนอีอุ้มมันแหละแสดงว่าแสดงว่ามึงก็หลายผัว แสดงว่ามึงหลายผัวกันแน่
แม่มึงเล่นกับใครเอากับใครเนี่ยเอา
แสดงว่ามึงเป็นเหมือนอุ้มนั้นแสดงว่าแสดงว่าโทษนะครับพี่โทษนะ โทษนะครับแสดงว่า อ่านั่นแหละพอเจ็บเพราะไปตรงกับชีวิตพี่ไง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปโรงพัก
แล้วไปแต่โรงพักแล้วบอกตำรวจกันนะพอดีฉันเหมือนเลยในในเพลงที่เขาแต่งกัน
ใช่ ไม่หาแดกกับ ชื่อคนอื่นสะใจแต่ลง
เอ๊ะทำละครทำไรชื่อเขาซ้ำกันลุยไปบางเรื่องนางเอกเป็นกะหรี่ไปชื่อลุยไปแสดงว่าพี่ <laughs> เหมือนกันกับไก่อุ้มในเพลงงั้น
มึงก็เอาชื่อแม่มึงไปลงสิ
ก็แล้วกูจะเอาชื่อมึงนี่นี่มึงกูแต่งเลยเดี๋ยวกูมีภาคสองเลยมึงอยู่ที่ไหนนะมึงบอกอำเภอตำบลมาเดี๋ยวกูแต่งเลย
กูก็ทำไม
แกตายแล้วมามาเล่น ติ๊กต๊อก เป็นไหมไม่รู้ว่ามันคือคอนเทนต์ไม่ใช่ใครรู้จักมึงแค่นี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ